คือบางอย่างนี่ให้มาให้
สวัสดี
งวดบางอย่างนี่
ครับ
พ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ
อ๋ออันนี้คืองวดที่ผ่านมา
นี่งวดบางอย่าง
โอ
บาง้อย่างนี่
พี่น้องสวัสดี
ครับ
FC
16วันที่1วันที่2พฤษภา
มันงวดวันที่2พฤษภา
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เข้าเต็มเต็มได้16
โอ้วงกลมให้เลย
ครับ ตัววงกลมให้อีก
แล้วเลขวิ่งกับเขา
อืมครับ
1
พี่น้องเนาะงวดอันนี้คือ
งวดบางอย่างเด่นเก้ากับหนึ่ง
ครับผม
มันเข้าหนึ่ง ถ้ามาตัวนี้ ยังสิถึกหลายนี่มันมาตัวรอง
โอ้ตัวกลับเสื้อ
มันมาตัวรอง
โอ้ตัวร่อง
นี่มันก็เด่นซ้ำกันแต่ว่า
ครับผม
มักตัวนี้หลายกว่านะงวดบางอย่าง มักเก้าหนึ่งหลาย
อืมครับผม
บัดนี้งวดนี้
เออ
อันนี้คืองวดใหม่ได้งวดวันที่
เดี๋ยวเข้าไปครับ
ฮะ
ผม
ครับนี่
อันสำหรับงวดที่ผ่านมาด้วยครับ FC ครับผมนะ
ครับผม
อย่างว่าของปูเพิ่นเขาเต็มเต็มครับเนาะ1916
อ่า อืม
แล้วก็มีแค่สี่หางที่นี่
โอ้
9116 9539
ครับผม โอ้แม่นแม่นแม่น
ครับแม่นครับครับ
แม่นสมสายา
ครับผม ปู18 ล้าน
<laughs> ครับผม
อ่ะ
นี่แหละพี่น้อง
อันนี้งวดนี้พากัน
ครับผม
อ่า
เอาครับ
เพราะว่าอาตมาบ่ได้เอาไปตามมานำ
ครับผม
ครับผม อันเว้าสู้ฟังหนะครับ ปู อันว่านเป็นจังไดเกาะสูตรนี่
สูตรนี้ก็คือสูตรก้างปลา
สูต
สูตรก้างป่า
สูตรดั้งเดิม
รดั้งเดิมสูตรก้างปลา
แม่น
อืม
โอ้
เลขเป็นสูตรเลขวิ่งแต่ว่า
อืม
มี โยม แหล่พารวยก็เป็น
อ่า
เขาเจ้าพาให้จับคู่ก็เลยให้จับ
ครับผม
ครับผม
ไปจับมามัน ยังไงมันก็ขี่ถือบ้องบุ
โอ
อันจับเนี่ยก็คือตัวที่มักเป็นว่าอาจารย์
้
แมน
ส่วนมาก
ตัด
โอ้
ชอบส่วนตัว
ถ้า สมมุติมันได้7กับ1สิเฮา
เออ
อืม
ก็ไล่ไปเลยฮอด7
เออ
โอ
9บัดนี้
้
เฮาไปเรื่องเลขประจำวัน
โอ
งวดนี้เลขประจำวันมี1กับ0และ6เฮาก็มาใส่กัน
้ อืม
อืม
บัดนี้ ก็เลยตัดเหลือซั่น1 2 3 4 5 6 7
โอ้ตัดออกแล้วมีอยู่เจ็ดหาง
7 7 7หางแต่ว่า
แต่วงกลมให้สี่หาง
4หาง
อืม
แต่ว่าอันผู้ใดบ่มักวงกลมให้เบิ่งชุดเต็ม
อ่า
ครับ
อ่ามีให้เลือก
มีให้เลือก
โอ้แต่ว่าตัวเลขตัววิ่งนี่ชุดนี้จะเข้าทุกงวด
บ่ค่อยหลุดหลุดก็บ่หลายงวด
อืม
ครับ
หลุดไปงวดหนึ่ง
อ่า
งวดวันที่1มีนาหลุด
เออโอ้
อืม
เพราะว่ามัน เป็นเลขหยัง
แต่ว่าเลขวิ่งนี่มาตลอดนะว่าอาจารย์
งวดนี้ก็มา7กับ1
แม่นงวดนี้
อ่า
โอ
7กับ1
ผู้ใดมักเจ็ด
้ ครับ
ก็วิ่งเจ็ดผู้ใดมักหนึ่งก็วิ่งหนึ่งจังซี่บ่ครับ
เนี่ย
จับใส่กันได้
จับใส่กันได้เพราะว่าเลขขี่มันมานำกันได้
ครับผม
โอ
แต่ว่า
้
อืม
มันมาแล้วมันก็
อืม
มันมายากนำกันยาก
อืม
เพิ่งออกไป โอ
แล้วเลขตัวเก่าก็มีได้61 71
้ อ่า อันนี้
เพราะว่า มันเป็นตัวกลับนะก็เลยเขียนออกตัวตรงบ่เขียน
เออ
อืม เฮามาตามสูตร
มาตามสูตรเขียนตามสูตร
ครับ เขียนตามสูตรพี่น้องสูตรอาจารย์เพิ่นคิดค้นขึ้นมาได้จังซี่ เพิ่นก็ลงให้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีประกาศว่าจุดหรอวะมาให้
ครับ
ครับผมเดี๋ยวนั่นนะครับ
บ่ยากหรอกครับเดี๋ยวมัน
<laughs>
อืม
อุ้นนำกัน
อืม
เออมันกันเอา
เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ งวดนี้บ่ทันฝัน
ฮะ
งวดนี้บ่ทันฝัน
โอ
โอ้
บ่ฝันงวดนี้บ่ฝัน หลายคืนแล้ว
โอ้
โอ้ครับ
อ่า
งวดบางอย่างฝันว่าอีแขกัดหัวเด้
โอ
โอ้
้
แล้วตีเลขบ่เป็นเนี่ยบอกโยมเหลืออยู่
โอ้เป็นตาย้านแท้อาจารย์
อืม
แล้วฝันว่าได้สิกเป็นโยมหมดเด้งวดบางอย่างเนี่ย
โอ
ปาดโท
แล้วไปใส่เบ็ดซั่นไปใส่เบ็ดน้ำ
้
<laughs>
ลำห้วยซั่น
น่า
อืม
ไอ้แขกัดหัวเอ้า โทรไปถามไปเพิ่นก็เพิ่นดีให้บ่เป็นเอ้า
อืม
โอ
ซั่นดอก้
ฝันว่าอีแขกัดหัวว่าติ
เลยโชคใหญ่ซ้ำ เลขเข้าซ้ำ
เลขเขา
อืม
<laughs> อืม พี่น้องเนาะ
พอดีงวดบางอย่างมันก็แล้วพอดีได้ประตูโค้งเฮา
โอ
เออ้
ครับผม
เอาแล้วเสร็จหมดจ่ายเงินเสร็จหมดวันที่
โอ้
30เมษา
อื
อืม
ม
วันที่2เขาเลขก็ออก
อืม
บัดนี้ออกข้างล่างน่ะออกเลขบ้านเลขที่วัดเด้
โอ
โอ้
้
17น่ะ
17อ่ะ
ครับผม
เพราะว่าเลขบ้านเลขที่วัดมัน117
อืม
ป้าโท
โอ
มันไปอ้อก 116 ซื่อนี่
เกือบแตกสามตัวตัวนี้
เออ <laughs> ว่าจะซ้ำ
ไปออก 116บน
อืม
แล้วว่าบ้านเลขที่วัดน่ะ117
อืม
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 อาตมาก็โศกบ่ค่อยโศกมาอันโศกก็โศกอยู่บ่ได้หลายดอก
เออ อืม
เพราะว่ามันไปออกบน อัน16น่ะคันออกล่างสิได้หลายอยู่
โอ้ครับ
ครับผม อ
อืม
เพราะ
ืม
ซื้อ
อืม
รัฐบาลไว้หลาย
อ
เออื
ม
ลอตเตอรี่กับมักง่างเลย <laughs> เพราะว่าผู้ใดแต่ละงวดนี่เนาะ
หัวซักเลย
อืม
เออ
มันออกจังซั่น
ลอตเตอรี่นี่กำบักง่างเลยไหม
อืม
ครับเป็นสูตรของ ปู่18 ล้านเนาะครับเนาะ
อืม
แต่ว่างวดที่แล้วนี่มีอยู่แค่สี่หางเข่าครับ
อืม
FC ครับอืม
แต่นี่ตัดมา7หาง
อืม
อืม
เพราะว่ามันยังบ่ฝันเลย
อ๋อเราได้วงกลมให้แต่
วงกลมว่าเล
ตัวมันจะเป็นไปได้
ขประจำวันนะมี
อ๋อครับผม
0มี1มี
อืม
7มี6เลขมี3ตัวกับ4ตัวแล้วเด้อ จำวัน
มีโอกาสเป็นไปได้เบิดเนาะ70 71 75
อืม
โอ้บ่แม่น70 75
แม่น
อืม เอาไปไกลอีกแล้ว โอ้15ก็งามเหมือนกันเด้15ก็ได้
อืม อืม
ลงให้ FC
19ก็มาคือเก่าเด้
เออ
เก่ามาคือเก่า
อืม
เพราะ มันมีหนึ่ง โอ้คันสิ ตัดเอาเลขต่ำหลายบัดถูกเลขดับเลยนี่
อืม ครับ
อืม
01 12 เอาเลข13นี่บ่ต้องไปซื้อ
อืม
บ่ต้องเสียดายมัน
โอ้ โอ้
โอ้
แม่นอีหลี
บ่ต้องเสียดายมัน
จักเป็นได้คนบ่เสียดายได้13นี่
ออกก็บ่เสียดาย
เออ
เพราะว่าปีนขึ้นไหม
อืม
เออ
ปีนขึ้นจังซี่ ปีนหัวขึ้น
นอนหงายขึ้น
นอนหงายขึ้นสิเป็นคำว่าผี
โอ้
เลข13
อืม
มันออกยาก
โหแม่นอีหลีอะเนาะคันเอาหงายขึ้นทั้ง1ทั้ง 3
แต่ หงายขึ้นปุ๊บเอาเฮาหงายขึ้น
เป็นผอผีทันที
นี่
สระอีเลย
อ
เฮาหงายขึ้นจังซี่ปุ๊บ
ืม
เออ
นี่
เออ
มันสระอีเลยนี่
เออ
นี่ก็เป็นพอพึ่ง
เออ
เห็นบ่
เออโอ้เด็กผีตัวนี้
มันออกยากจังวะ
คันออกตัวนี้แหละ
เด้
โอ้แม่นอีหลีเลขผีอีหลีเด้
เลข13บ่ค่อยออกเด้
เออ
แต่จำได้เกิดได้ไงมาหัวตะยันออกเที่ยเดียว
อืม
อืม
ก็เคยออกอยู่
เอ้ยเคยเห็นเที่ยเดียว
<laughs> อื
2540 บ่คือ
ม
ครับ
41ออก
อืม
ลืมแล้วเด้
อืม
อืม
ถ้าพุ่นล่ะบ่ออกจักเทื่อ
มาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา
แต่ว่า31ออกอยู่เด้
เออ31ออกดู
2 31ออกอยู่แต่ว่า13บ่ค่อยออก
อืม ตัว31เนี่ยคนนำเอาอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่า มันออกดูเด้
คันว่าใจมักนะมักตัวใดคือมัก19กับ07
โอ้สองตัวนี่
โอ้
70มักสองตัว
โอ
ซุ่มนี่วงให้เบิ่งไปพิจารณาเอา
้ อ่า
อืม
มักอยู่19กับ070
ครับ
อ่า
ก็สิให้ซื้อตัวเลขตัวเก่าบ่กล้าซื้อเด้
อืม
อืม
เอาคือมันก็เป็นไปได้ดิมันออกตัวเก่าหลายเที่ยอยู่ดิ
ถ้าตัวเก่ามันตัวนี้นี่61นี่
เนาะ
61
อ่า
มัน6116ปุ๊บงวดนี้เกิดมันเอาหัวขึ้นเป็น19เพียงใด
นั่นล่ะ
อืม
มันเคยเอาอยู่เด้อ91มาออก16นี่
แม่น
อื
แต่มันปีงวดนี้ออก16แล้วสิบ่ออก19บ่ซั่นดอก
ม อ้าว 16วันก็ว่าวันคู่นี่ตัวมันบ่
อืม เออ
อาจารย์ตะกี้ เมื่อวันคู่ที่ว่าออก
61น่ะ
อาจารย์มักคนชิงลูกยำๆนะ
เออ อืม
นี่งวดนี้บ่ได้ขนคิงลูกเด้ ถ้ามันขนคิงลูกก็ยังงานงวดวันคู่น่ะโอ้ยพากัน
<laughs>
เออ
พักถูกหลายแล้วอันนี้
โอ
อื้ ม
บ่
ครับ
หาวนำซื่อๆก็เลยถูกหน่อยๆ
อืม
อืม
ได้พอได้ใช้
อืม
เออ
พอญาติโยมซา
อ่า <laughs>
<laughs>
เอาพี่น้องชุดเต็มใครที่ชอบชุดเต็มก็จัดได้เลยใช่ไหมพี่น้องเด้อแต่ว่าแอดมินจะ
ครับผม เออ
คัดลอกให้ชุด
ครับ
ตัดชุดเน้นเด้อพี่น้องเด้อ
เออ บ่ชุดเต็มบ่มีเนาะเพราะว่ามันหลายโพด <laughs> เออ
ชุดเต็มก็ ชุดเต็มก็นำอันกระดาษวิ่ง 7วิ่ง1เนาะ
แม่น
เออ
พี่น้องก็แคปหน้าจอเอา
แม่น
โอ้ตัวกันก็เขียนบ่ได้เว้ยกัน
นี่แหละ อืม กัน
77กับ 11ไหม
ว่ายกันก็เขียนไว้จักหน่อยแง่ไว้จักหน่อยพี่น้อง
อือแง่ไว้โลดบ่
อืม
อืม
เพราะมันมีเลขสองตัวมันอยากมีตัวกันเด้
อืม
เออ
เพราะมันบ่ได้ออกเป่าโดนละ
1177เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้เขาเจ้าจำบ่รถ มีเลขสองตัวหนึ่ง
อืม
โอ้
อืม
คือพ่อแล้วสั่นเมื่อคืนนี่
เอาพี่น้องเด้อ
เอา เอา FC ครับผมกันไว้ก่อนครับคือพ่อได้กันไว้ให้
เอาแคปหน้าจอ
FC ก่อน
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะตัวที่
กัน
อาจารย์เพิ่นมักสุดๆก็คือ 70กับ19
77 11
เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะเอาพวกนี้ตัวกันตัวร่องเอาซะ ถ้า ถือใจตรงใจกะพิจารณาเบิ่งพี่น้องทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อ
ครับ
ฝากตอน FC สุขุมคนครับผม
แต่ว่าโอ้นี่ละเต็มๆนี่ละของคนอาจารย์เขียนไว้นี่ละ
ครับผม
ของกระได
ขอให้เฮงๆปังๆครับผ
มีสุดเต็มสุดตัดให้พร้อมเรียบร้อย
ม